อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงกิจกรรมมาใหม่นะครับอ่ากิจกรรมคุ้มหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวหมีจะทดลองซื้อให้ดูให้หมดเลยนะว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่มันจะมีเพชรซื้อนะครับซื้อทั้งหมดใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมเอ้ย หนึ่งหมื่นสองร้อย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ อ่าต่อไปเป็นส่วนคำถามยอดฮิตอ้าวแล้วอย่างนี้พี่หมีครับตอนนี้เราเป็นกิจกรรมอ่าเปิดเวทมนต์ใช่ไหมอ้าวแล้วอย่างเงี้ยอีกสองอย่างเงี้ยเราควรเปิดไปหรือเปล่านะครับ อีกสองอย่างนั่นก็คือแต่ที่เราเปิดไปกิจกรรมที่แล้วถูกไหมครับอ่ะต่อไปก็คือนี่ผงเวทอันนี้หมีแนะนำให้ดองเหมือนเดิมนะอย่างที่หมีบอกคือกิจกรรมไหนมาเราก็เปิดอันนั้น เดี๋ยวมันจะวนกิจกรรมครับอย่างเช่นถ้าอันแรกเราเป็นไอ้นี่ใช่ป่ะสกัดปีศาจเดี๋ยวพอมาจบกิจนี้ก็อาจจะมีโอกาสวน กลับมาครับเป็นเวทมนต์สกัดปีศาจเหมือนเดิม เพราะนั้นอันนี้หมีแนะนำนะถ้าเพื่อนๆอยากค่าพลังเยอะเนี่ยให้เพื่อนๆดองครับ ดองเอาแต่กิจกรรมที่มันมาแล้วเราก็เปิดแค่นี้เองจบแล้ว อย่างของหมีนี่หมีก็ดองนะ กิจนี้เอาใบ cover ยี่สิบสี่ใบไหมเอ่อถ้าถามถ้าเป็นไปได้ก็ควรนะแต่ว่ายากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดคนที่ดองเยอะๆเนี่ยอย่างของหมีดองมาเยอะเห็นป่ะเนี่ยหมีจะจบกิจแรกแล้วก็มีซื้ออีกหกวันยังไงก็ได้อยู่แล้วครับ ซื้อเหรอ หมีว่าประมาณยี่สิบ ซื้อเหรอหมีว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยมันซื้อได้ทั้งหมดแปดครั้งเอ่อ สิบเอ็ดครั้งใช่ไหม รีหมดไม่ไหวครับรีหมดแพงเกินหมีคิดว่าถ้าเกิดหมีจะรีจริงๆอาจจะเอาแค่วันละสี่ถึงห้าพอเผื่อใครจะรีนะเนี่ยเอาแค่โอ้โห ว่าจะเก็บไปเปิดซิงหลงซะหน่อยแล้วเนี่ยอ่าเอาแค่สองแค่สามก็พออันนี้อยู่ที่เพื่อนๆน่ะเออ แต่ถ้าเกิดคนที่ดองเจ้า เอ่อคิดตันมังกรสืบทอดเนี่ยไว้สักพันหนึ่งเนี่ยก็เปิดเดียวก็จบแล้วอะเออ ก็อยู่ที่การดองครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดกิจกรรมมันกลับมาอย่างเงี้ยอ้าวเป็นสกัดปีศาจถ้าเพื่อนๆดองขวดม่วงตอนนี้เอาไว้สักห้าร้อยพันหนึ่งมาเสร็จก็กิจกรรมจบสองรอบก็จบแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเนี่ย นี่ นี่ปีศาจดูดเลือดอีกแปดวันครับ คิดว่าน่าจะจบกิจกรรมและเป็นกิจกรรมใหม่ นั่นแหละเพื่อนๆก็ดองใบ cover ไว้สักหกสิบอันนี้แค่แนะนำนะเออ หรือว่าจะแลกของแดงของแดงเลยไหมอันนี้มีแนะนำว่าอย่าพึ่งดีกว่าเดี๋ยวรอปีศาจดูดไอ้ดูดเดือดมาเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเออเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับประมาณนี้ เอ่อแล้วก็กิจกรรมมันจะมีแจกกระดิ่งดอกไม้ฟรีเลยนะ นี่จากการทำอพอลโลนะครับเนี่ย เนี่ย login ครับประมาณแค่เนี่ยเออวันหนึ่งแจกห้าสิบหรือว่าสิบวันก็ห้าร้อย กระดิ่งอธิษฐานทำอะไรใช่ไหมครับกระดิ่งอธิษฐานเอามากดไอ้นี่เลยครับนี่ นี่ อันนี้มีแนะนำนะตัวไหนที่ควรอธิษฐาน อธิษฐานคืออะไรก็คือเรากดตัวขวาบนเราอยากได้ตัวไหนครับ เพื่อนๆเลือกเลย แล้วก็อธิษฐานเนี่ยกดแต้มขวาล่าง ห้าสิบ เนี่ยมันจะได้แต้มตรงตรงขวาบนเนี่ยห้าเพื่อนๆกดให้ได้ ห้าสิบ แล้วต้องกดอีกทีหนึ่งนะมันถึงจะการันตี แต่ว่าเวลากดเนี่ยจะมีโอกาสตัวออกก่อนก็มีนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าตัวไหนควรจะต้องเลือกอธิษฐานใช่ไหมตัวที่สองมีแนะนำจินนี่ จินนี่ควรจะขั้นต่ำหนึ่งดาวแดงครับ เพราะว่าเอาไปแบกของทองได้จนถึงจบชั้น ยี่สิบ เลยพลังห่างสองล้านก็ได้ อันนี้คือเวเวที่ถูกนะ อันนี้ตัวตัวที่สองนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะ ตัวที่สามแน่นอน คือตอนนี้เราทำสองทีมแล้วใช่ไหมเราต้องมีแท้งที่หนาครับ เพราะฉะนั้นมีแนะนำเฮเวล เฮเวลพยายามทำให้ขึ้นหนึ่งดาวแดงได้ หรือว่าเป็นเป็นไปได้หนึ่งลุงเลยก็ได้ ถ้าเกิดขึ้นหนึ่งดาวแดงได้ก็ไม่น่าตายแล้วครับ พอไม่พอคือเรามีแท้งสองตัวใช่ป่ะ แท้งทีมแรกโอเปเรนี่ ทีมที่สองเฮเวล แค่นี้จบแล้ว ถามว่าอ้าวถ้าเกิดเพื่อนๆตันสามตัวนี้มีแนะนำน้องหมัดเมาครับ เพราะว่าสองทีมเนี่ยเรามีตัวตุ๋ยอย่างน้องแมวหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมแต่ว่าน้องหมัดเมาเนี่ยเราสามารถปั้นได้เพราะมีแจกสองก็เป็นตัวละครที่เราสามารถปั้นที่สุดถูกไหมครับ เพราะนั้นก็ควรจะเป็นเวที่สี่อ่ะอันนี้มีแนะนำแค่นี้นะ ส่วนตัวอื่นแล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลยชอบถ้าชอบก็จัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาหมีเอาเฮเวลเพราะว่าหมีอยากให้มันขึ้นหนึ่งดาวแดงมา ถ้าเกิดขึ้นหนึ่งดาวแดงตอนนี้หมีก็สามารถ auto ผ่านด่านได้ ถ้าเกิดแท้งยืนไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้แค่นั้นเองครับอ่ะเดี๋ยวหมีกดให้ดูเลยพอยังไงครับโอ้เอ้ยไอตัวนี้จริงๆเก่งนะ มันมีสองชีวิต แต่มันเป็นสายคอมันไม่ถึกมาก ไอเจ้าเบวูฟอะจริงมันเก่งนะโอ้โหแปลว่าดวงเกิดไม่เป็นไรครับเห็นนะห้าสิบก็กดไปการันตีแล้วเห็นนะเนี่ยแค่นี้หมีก็ได้แล้วเห็นปะแล้วหมีก็แลกแลกตัวที่เราไม่เล่นน่ะเออเอาสไลด์ไปเลยปึ๊บแลกให้ดูโอ้โหเนี่ยให้เฮเวลตัวหนึ่งแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆที่ล็อกไว้ตั้งแต่วันแรกๆก็คงจะได้ดาวเยอะแหละเออเนี่ยมีคาดไอเนี้ยสองอันเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยอันเนี้ยหมีคิดว่าหมีน่าจะขึ้นเกือบลุงได้เอ้ยไม่ใช่ขึ้นประมาณหนึ่งดาวแดงได้แล้วอีกนิดเดียวคิดว่านี่อันนี้เดี๋ยวเอาสไลด์ทองกินเลยก็ได้ครับสไลด์ทองมันได้สองสองวันได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับทำแต่อันนี้อันนี้หมีแนะนำทำเป็นตัวตัวไปนะไม่งั้น ไอ ดี พังได้นะครับเดี๋ยวหมีจะทำคลิปสรุปเอ่อเป็นไกด์เวอร์ชั่นสามแล้วกันการทำทีมการอะไรเปิดตั้งแต่แรกยันจบถ้าเกิดเป็น step หมีเล่นน่ะใครก็ไปเล่นตามได้ไม่ต้องเติมเยอะครับหลักพันต้นๆน่ะเออคิดว่าทุกคนสามารถเล่นผ่านทุกด่านได้แต่ว่าอาจจะมีในส่วนการดองกิจกรรมอ่ะที่จะต้องพยายามดองให้เป็นแค่นั้นเองอ่าต่อไปในส่วนอพอลโลควรทำไหมเอาอพอลโลทีมทำยังไงอ่ะกดขวาบนเลยครับอ่ะเลื่อนลงมาอ่ะเนี่ยนะครับเห็นไหมนี่อพอลโลคุงมาใส่เอ๊ะต้องจังดิเป็นผู้หญิงนี่ damage หลักครับอพอลโล damage tier เอส เอส ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูนะอ่ะเผื่อใครจะทำทีมนะครับถ้าเกิดเป็นหมีเล่นนะเอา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 แบบสายเติมใช่ไหมเอาแบบเติมแบบจ๋าๆเลยใช่ไหมก็เอาอาเทนาแทงที่ดีที่สุดนะครับถ้าไม่มีอาเทนาสายฟรีก็เป็นโอเปโรนี่แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าอพอลโลต้องเติมนะเนี่ยมันจะมีกิจเติมครับเพื่อนๆก็สามารถจัดได้แล้วก็มีกิจกรรมเติบโตด้วยนี่อพอลโลครับถ้าเป็นสายฟรีหมีแนะนำว่าถ้าคนที่เล่นไฟก็ทำโปไซดอนเหมือนเดิมเออมันก็จะมีกิจกรรมแจกนะเอ้ยเขาไม่เรียกว่าแจกดิต้องเติมอ่ะเออ เนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพดาวอพอลโลมันก็จะได้ของต่างๆสำหรับคนที่เล่นนะครับอพอลโลเป็น tier เอส เอส นะ อยู่ยาวเลยยันเซฟนอกก็ damage แรงที่สุดแล้วอะเออ แต่ว่ามันต้องเติมนะ มีไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกให้หรือเปล่าว่าเพราะว่าจากที่ฟังมาเนี่ยเขาบอกบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีแจกแต่ไม่รู้ว่าแจกตอนไหน แต่ว่าถ้าทำกิจกรรมมันจะมีแจกห้าเศษไง ถ้าแจกหนึ่งตัวเพื่อนๆก็สามารถเติมได้ อันนี้ไม่เหมาะกับสายฟรีสายเติมน้อยเลยครับ มันค่อนถึงถึงเขาแจกหนึ่งตัวก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับ มันต้องมันต้องทำเนี่ย ถ้าใครเป็นสายเติมก็เติมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วได้ตั๋วมีดเยอะแล้วก็ไปเปิดอพอลโลแล้วก็จะได้กิจกรรมสองต่อ อ่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำของหมีนะ จับทีมใช่ไหมอ่ะ ถ้าถ้าถ้าเป็นหมีเล่นนะ เผื่อใครจะทำก็ทำได้นะครับ อ่า อันนี้พูดถึงแทงเรียบร้อยนะ สายเติมอาเทนาสายฟรีไปโอเปโรนี่ อ่ะ แล้วก็แน่นอนครับจินนี่ แล้วก็แท้งเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติมันจะมีอยู่สาม way ครับ ก็ไฮเอ่อเฮลเวลอาเทนาค่าตัวสูงสุดคือโอเปโรนี่เพราะเป็นตัวฟรีเลย ส่วนเฮลเวลจะแพงกว่านิดนึง แล้วก็สูงสุดแล้วก็คืออาเทนาจินนี่ อ่ะ น้องแมวตุ๋ยครับ อ่ะ มีนับได้กี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สามแล้ว อ่ะ อ่ะอพอลโลสี่ตัวแล้ว อ่ะ สี่ตัวนะ ต่อไปตัวที่ห้ากับตัวที่หกใช่ป่ะ ก็จะมีในส่วนสอง way ครับ ก็คือคนที่ปั้นกาเบรียลมาแล้วก็ลงคู่กับอพอลโลข้างหลังเลยยิงขี้แตก อีกตัวหนึ่งแล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลยจะลง damage ก็ได้ลง sup ก็ได้ หรือว่าจะเอาวิเวียนมาก็ได้ครับ เอาวิเวียนไปสิงเอ่ออพอลโล หรือว่าเอาเอาวิเวียนไปสิงกาเบรียลให้ฟาดทีเดียวหายเลยก็ได้ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดกิจกรรมให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอ่ออยากรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะ อันเนี้ยคือที่หมีเปิดเนี่ย อันเนี้ยคืออันนี้อันนี้ที่หมีดองนะหมีดองไปประมาณแปดร้อยได้มั้งเนี่ยหมีได้อยู่ประมาณเนี้ยคือบอกได้เลยว่าจบรอบหนึ่งสบายๆแล้วยังไม่ได้ซื้อเลยนะ ถามว่าควรซื้อไหมก็ควรนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถจบได้สองรอบของมันคุ้มมาอยู่แล้วครับ โอ้โหเพชรเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย ซิงหลงอีกหกวัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวหกวันเดี๋ยวเดี๋ยวจบกิจกรรมเนี้ยหมีเปิดสองกิจได้เสร็จเดี๋ยวหมีจะดองหกวันก็น่าจะได้สักสองสามหมื่นแหละแล้วซิงหลงเข้าอีกสิบสี่วันเพื่อนๆก็ค่อยเก็บไปก็ได้ครับ ถ้ากิจกรรมไหนคุ้มก็ควรเก็บไปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดให้ดูครับ จบกันที อันนี้เราจะได้เปิดเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดนิดนึงเพื่อนๆเห็นขวาขวาทางขวาใช่ไหม เรามีโอกาสเปิดครับเวทมนต์ในตำนานพวกนี้มีอะไรบ้าง อ่ะเฉพาะกิจกรรมนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นในส่วน นี่ เมื่ออยู่ในสนามฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มท่าไม้ตาย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ดีนะ เอาจริงๆ เอาไปใส่อีฟิกยิงท่าไม้ตายเจ็บปวดแน่นอน ประสิทธิภาพโล่ป้องกันของหน่วยฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จริงดีนะ เพราะว่าบวก เอ่อ พลังป้องกันฝ่ายเราหมดเลย ส่วนใหญ่อัน อันที่มันไม่ใช่เป็นอันทองแบบนี้ ไม่ได้เป็น limited แบบนี้ มันจะเป็นแบบว่า เอ่อ เพิ่มป้องกันตัวป้องกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แบบครอบคลุมแบบนี้ และนี่ต้านคีด้วยมีสองค่า ทำให้พลังป้องกันฝ่ายเอ่อของพวกเราเพิ่มขึ้นสามสิบดีทุกอันอะเอออย่างน้อยถ้าได้มาก็ดีครับ อืมโอเคไปเปิดเลยครับ ร้อยยี่สิบอัน อ่ะออร่าโลต้านได้เฉยเลย ออร่าโลต้านอันนี้ปะ เอออันนี้ดีนะฝ่ายเราทั้งหมดคือตอนเนี้ยมันมันต้องพยายามใส่ของให้แท้งมันยืนได้ครับเพราะส่วนใหญ่แท้งมันจะชอบตายถ้าแท้งถ้าแท้งตายก็เล่นไม่ได้แค่นั้นเองโอ้โห อยากได้ข้างบนจังเลยอ่ะขอสีทองอันนึงได้ไหมเนี่ยขอท่ามันโอ้ยเชื่อไหมมันต้องให้เราการันตีแน่เลยว่าแล้วเชียว <laughs> ถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็ไปถ้าถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็ไปเอากิจต่อครับจะได้เปิดต่อ โอ้มันให้นี่มาครับเนี่ยอันนี้ถ้าเราสะสมครบหกสิบชิ้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะเออเลือก เอ เอส อาร์ ได้นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่เราสามารถเลือกอันนี้ได้เลยครับ เจ้ามังกรยักษ์โจมตีนะครับเป็นออร่า ก็อย่างน้อยเปิดไปก็ยังเกลือไปก็ยังมีอะไรปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมดแล้ว มีได้มีได้กิจภาวะสักอย่างถึงปะไม่ถึงไม่ถึงหรอ โอ้เหลือติดเดียวนี่เพื่อนๆดูแต้มครับเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ย อ๋ออันนี้ขออนุญาตบอกก่อนเห็นป่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดแต้มฟ้าจะได้แค่สามเมตรเห็นป่ะถ้าเกิดแต้มของตัวกิจกรรมเนี่ยจะได้ห้าเมตรเห็นไหมอันนี้มีอยู่ที่สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้าอันนี้เดี๋ยวหมีรอรีพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมีก็ได้อันนี้เพิ่มเนี่ยนะก็ได้ใบโคเวอร์ มีก็จะครบหกสิบอันแล้ว ชิวๆเลยครับ ถามว่าคนเติมไหมก็อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลยอะถ้าเป็นสายเติมน้อยแนะนำว่าคนที่ดองไว้สักพันหนึ่งอย่างเงี้ย คิดหมีคิดว่าทันคิดว่าทันอาจจะไปซื้อ ตามังกรสักประมาณสี่ สามถึงสี่รอบอะเออหมีคิดว่าทันหกวันแต่ถ้าเกิดคนไม่ทันก็อาจจะต้องเปย์ไปสำหรับคนที่เขาไม่ได้ดองอะนะส่วนสุลต่านก็จบห้ารอบเลยของรางวัลก็แน่นๆอยู่แล้วครับก็ประมาณนี้ กิจคุ้มนะควรเอาเพราะพลังเพิ่มเนี่ยตอนแรกมีแค่สองแสนสองเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นเกือบสามแสนเลยอะพอเราพลังเยอะเห็นป่ะเราก็มาเล่นด่านมันมันก็ผ่านง่ายเห็นป่ะค่าพลังเราต่างกันแค่ล้านเดียวอย่างเงี้ยมันเล่นผ่านง่ายถ้าเกิดผ่านห่างพลังห่างล้านห้าอย่างเงี้ยโอ้เล่นผ่านยากมากครับก็ประมาณนี้แหละอ่ะสรุปกิจกรรมหมีฟันธงเลยคุ้มครับแล้วก็เพื่อนๆควรจะหาใบ cover ให้ได้หกสิบอันขึ้นไปนะเพราะว่าเราจะแลกของได้ มันจะมีของแดนอ่าแล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวรอของมาก่อนเพราะว่าหมีไม่หมีไม่กล้าพูดเพราะว่าเซฟนี้มันไม่เหมือนเซฟนอกบางทีเขาอาจจะไม่ได้เอามาแบบเซฟนอกเป๊ะก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวเรารอปีศาจดูเดือดก่อนครับส่วนเวทมนต์มังกรนานเกินไป <laughs> ไม่รู้เล่นถึงกันหรือเปล่าวะเนี่ยเออก็ประมาณนี้แหละครับอ๋อไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ดวงตาไอ้ดวงดาวเพชรหมีเคยบอกนะเอามาอัปเกรดครับของแดง หรือเพื่อนๆที่ครบหกสิบจะลองแลกนี่ก่อนก็ได้แต่ว่ามันต้องใส่ครบมันมันต้องใส่ครบชิ้นนะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเออถึงจะปลดโอ้โหเยอะอะแต่ว่าเราเราซื้อเนี่ยเราก็ปลดได้ค่าพลังเลยนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วแน่นอนเราสามารถใช้ใบ cover แลกเทพได้ด้วยนะถ้าเป็นสายฟรีสายเดี๋ยวมีค่อยไปเจาะลึกในอีกคลิปนึงดีกว่าทีเดียวเลยอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ ก็สรุปอีกรอบนึงก็คือกิจการคุ้มนะเพื่อสามารถจัด